อันเล็กๆด้วยอ่ะ
กินแล้วตอนเช้าขโมยกินลูกหนึ่ง อร่อยมากเลย
อันนี้อร่อยมาก อันเล็กเนี่ย
Joe
Sup sup
What's up Joe
อ่า
Sup yo
Yo มัน Joe
Yo
น่ากิน
Joe
มาก
Yo
What's up man
What's up man
What's up man
โยวัสเมียน
What's up เหมียน
Sup brother
ว่ามันต้องอร่อยมากเลยใช่ไหม
อืม
อืม อันใหญ่
อุ้ย
อ้าว
มันเป็นอะไรเธอโลกไม่เห็นมั้ง
บ้าเหรอกินขนาดนั้น
อะไรอ่ะ หล่น
อยากกินทิ้งนี้
โลกยังไม่เห็น
อย่าได้อ่ะ
หล่นค่ะเม็ดเดียวเอง
ทำไมอ่ะ อืมมีต้อง 100เมตร
แต่มันน่ากินมากเลยดูดิ
อันอื่นก็มีเยอะแยะ
มีตั้ง100 เมตร
วันนี้วันพฤหัสเธอโลกทำงานอยู่
ใช่
ยังไม่หยุด
แล้วโลกจะต้อง run through
โลกมันตื่นค่ะดิ
หนาวจังเลย
แต่ตอนนั้นตื่นแล้วเขาไปอยู่
อยากกินเม็กซิกันอ่ะ
ฝรั่งแย่งอะไรเดี๋ยว
If you wanna be my lover, gonna get with my friends. Make it last forever.
อะไรอันนี้
Friendship never ends. Friendship never ends. If you wanna be my lover, you have got to keep taking it too easy, but that's the way it is.
อยากกินไก่แม็กอ่ะ
Oh, you know what the bomb, but the get but the go
พี่แนนเอาข้าวผัดไส้กรอกเอ้ยกะเพราปะอ๋อทำให้แล้วมีคนทำให้แล้วเหรอ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
อ้ายมีที่วางจานแล้ว
You wanna get me, you're gonna listen to me, you're gonna M with the pen who lies in the bed, got M M got G the M C who lies, it's on the easy B,
ดีใจมาก You want my picture, you got my picture.
come you see.
ของฉันอันเนี้ยอยู่ในเว็บหมด
My lover โอ้โห จะเวฟปะ
เสร็จแล้ว
เวฟยัง
G M C who lies on the easy B, easy B.
Every พี่แนนกินเปล่า
งอนงอน ลองมุกนะเนี่ย จะได้สวดพร้อมกัน
กินเลยกินเลย
ไม่สวดพร้อมกันไง
ไม่เอากินเลย
อืม
คือเรามองไม่เห็นไงไม่รู้เรื่องไง
นิดนิดหน่อยหน่อย
แล้วกินฝุ่นเลยทีเดียว อร่อยมากสุดยอด ว่าไหมช่วงหลังไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าฝุ่นมันลงไป
ตอนนี้
อย่ามาพูดให้น้องใจเสีย
อะไรอ่ะทำไมกินฝุ่นเอาจริงๆพี่พูดเดี๋ยวพี่เคาะลงมันก็
อย่าขอทำไม
พระมหากษัตริย์สำนึกในบุญคุณของเกษตรกร
อยากกินอ่ะแต่กินไม่หมด
ชาวนาชาวไร่ ผู้ผลิต ผู้เตรียมอาหารให้ข้าพเจ้าได้บริโภค
พี่บีม
และมีกำลังในการเล่าเรียนอบรมเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าและชาติบ้านเมืองในการ
น้องมุกเรียกใครเหรอคะ น้องมุกเรียกใคร
ฮะ
ปวดท้องอ่ะ ไม่ค่อยอยากกินอะไร
เหรอ กินองุ่นไหม
พี่บ่นจังเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่โทษเลย
เฮ้ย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 กันเลยไป
ทำไมมัน ทำไมมันยังหิวอยู่เลย
กูก็กินสิจ๊ะ
เนาะ
กินสิ
เอ้ยเสร็จพอดีไงอันเนี้ย
เอสเซ่ดีกว่า
ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้
ต้องมีอะไรกับกระเพาะเธอแน่มันหิวแล้ว
ข้าวมันไก่อ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
กินไปแล้ว
ใช่
นี่
แชร์ไปแชร์
พิซซ่า ขอบคุณครับ
Marry my love พี่บีมอยากกินไก่แต่ไม่มีใครกินด้วย
ไอ้นะ พี่ถาง
ฮะ
มุกบอกว่าไม่มีใครกินไก่ด้วย
อะไรนะ
กินไก่เป็นเพื่อนน้องหน่อย
ไม่
เอ้ยไม่ต้องชวนหรอกแล้วพี่แยกกิน
ใครจะช่วยเรากินบ้างเราอยาก
ไม่ต้องชวนหรอกวางไว้บนโต๊ะอ่ะแล้วพี่ถังก็ช่วย
ใช่พี่กินเอง
เออ
จริง อยากกินอะแต่กินไม่หมด ต้องหา
พี่อยากกินนั่นนะไก่อะไรนะไก่นีโอลีนโคตรแซ่บ
ตัวหาร
พี่ถังช่วยอยู่แล้ว
กินป้ากินป้า พี่แนน
ใช่ป่ะพี่ถัง
ฮะ
ช่วยน้องอยู่แล้วฮะ
อะไรนะ
เอาละพี่เทนกิน
ช่วยน้องกินอยู่แล้วใช่ป่ะ
เพราะเลย
นั่งหยุดนิดนึงจ้ะ
ไม่มาก
บานาน่าแอลมอนด์มาแล้ว
ทำไมปวดหัววะ
มุกอุ่นอีก
เป็นไร
ปวดหัว
ดีแล้วแหละ
นี่ไง
ดีแล้วแหละ
โคตรปวดหัวเลย
จะได้พักผ่อนไงน้องอยากให้พี่ถังพักผ่อน
เอาละ
อืม
นี่ต้องชิ้นที่พริกใหญ่ๆนี่ว่ายร้อน
ไม่น่าใช่
นี่เป็นพริกเลยอ่ะ
น้องเดินเข้าไปดูพี่ถังต้องหลายรอบตอนพี่ถังนอนอ่ะ
เหรอ พี่นอนไม่รู้เรื่องเลย
ดีแล้วหลับไป
คือมันน็อกไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ทีแรกดีแล้วตอนนี้เริ่มปวดอีกแล้ว ปวดหัว
กลับไปนอน
นี่ต้องพาไปฉีด
ปวดไปทั้งหัวเลยอ่ะปวดแบบมันปวดแบบไล่มาตั้งแต่ขมับตั้งแต่
ฮะ อืมเข้าใจ
ข้างหลังหัวเลย
ผมว่าเครียด
ไม่เครียดนะมันก็ได้ทุกอย่างแล้วอะมันก็โอเคแล้วอะ
อืม
ถามว่าเครียดมันไม่ได้เครียดไม่มีอะไร
คนที่น่าเครียดสุดตอนเนี้ย คือฉันเอง
แนนอย่าบอกว่าแนนกินเห็ดไปหมดแล้ว
อืม
พี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกไอ้คนที่น่าเครียดแต่ว่าคนที่น่าหมั่นไส้เนี่ยอันนี้รู้อยู่
ขนมปังเห็ด ลูกเห็ดอ่ะขนมไก่
จริง
อืม
ทำไมอ่ะ
กินยัง
แล้ว
อยากกินสักชิ้นสองชิ้น
อยู่นู่น
ไม่เป็นไรปวดหัวแค่นี้
อ๋ออยู่ในตู้
สบาย
ไม่อยากกินแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วก็ให้แนนกิน
ใช่ไหมเทมสบาย
อืม
อ๋อ มียังมีอยู่
อืมก็หวังว่าวันนี้น่าจะได้
อยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
ไม่อยากกินเยอะ
เนื้อไม่สองสามคำเอง
ไม่แกะแล้ว
เนื้อ
คิดอะไรมากวะ
ไม่รู้เลยถึงแม้คิดหรือไม่คิดมันก็แบบยังพลาด
ขนาดเพลงลาจำลาแม่ดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเยอะกว่านี้
เออแต่ไม่รู้ทำไมกันนะมันได้อะ
เอา
อันนี้มันเร็วๆลง
อันนี้มันแบบ อันนี้มันแบบเออไม่
ของเราก็อันนั้นเราไม่ได้เหมือนกันอันลาจำลา จำไม่ได้เลย
อืม
จนถึงวินาทีสุดท้ายเราก็ไปจำได้ แต่ว่านายอย่าไปทำแบบเราเลย แต่บางทีมันไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆนะเว้ย
คำมันไม่ อืม
บางทีมันไม่ได้มันก็ไม่ได้นะ
จิ้มแจ่วใช่ไหม
ยังตอนเนี้ยไอ้เจ้าชอบมันเลยยังคล่องกว่าตอนที่เราทำ
ให้จิ้มแจ่วปะ ไม่ต้องยื่นให้พี่กินของหวาน
โอ้ว่า
ว่าไก่จิ้มแจ่ว
เย็นหรือยังอ่ะ เย็นยังอ่ะอุ่นยัง
อุ้ย
ปวดท้องอะไม่ชอบอะไร
ทำไมอ่ะ
เสียงใคร
กินแล้วฟิน
ปวดอึปะ
นี่
ไม่ใช่ปวด
เขาไม่กินข้าว วันนี้พี่กุ้งมาใช่ปะ
มา
อร่อยไหมอันเนี้ย
พี่กินไปเยอะแล้ว
อร่อยลืม
อร่อยไหมพริก ไม่ใช่พริกตรงนะ พริกบุ่น
กินแล้วฟินมาก
หมดยังอ่ะ
เหลืออันหนึ่งครับ
เอาละ
ในตู้เย็น
พี่กินดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่ปวดท้องมาก
กินแล้วเหมือนในขึ้นสวรรค์
จอง ได้ไหม
นมเลยค่ะ
จองได้เปล่า
ฟิน
อืมอร่อยอ่ะ
แต่คุกกี้แอนด์ครีม
น้ำ
มาเยอะ
แล้วลำที่
จอรถมีปะ
ไม่มี
ลำที่ใช่ไหม
มีชาเขียวค่ะ
มีชาเขียว
พี่ถังจะเอาไปอุ่น
นะได้พี่จะเอาไปเวฟ เดี๋ยวเราผสมเป็นน้ำ กินง่ายขึ้นไม่ต้องมาแคะแบบนี้
อืม
แล้วลำที่อะไรเยอะป่ะ
น้ำเรซินมีอยู่สองอัน
ยอมไหม
ว่าใครเรียก
เนี่ย โอ้แน่น
มีมุกด้วยนะ
ฮะ
อุ้ยใครเรียก
แม่ ดีเลยมาก
โอ้โห เริ่ม
แต่มันแม่มัน
ที่รักหลังจากพี่กุ้งแล้วเจอกันนะ
ขี้เกียจล้างเยอะ
แล้วเจอกัน
ชิวมาก
อืม อืม
หารา
หยิบแต่ละอันมา หารา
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 ผู้ราเหรอ
ขอคำหนึ่ง อ๋อ
เป็นใหญ่มาก
กินแล้วขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว
มันสวรรค์เลยทีเดียว
ไม่รู้
อร่อยได้ อร่อยไปไหนเนี่ย
แม่พี่เทอยากกินอะไรดี เรื่องของพี่เทมา พี่เจพี่เจ พี่เจพี่เจ
เช่
พี่เจ
พี่แช่พี่แช่
เชฟพี่แจ๊บ
นี่ไงน้ำจิ้มมีต้องสองห่อเนี่ย
อืม
โอ้
พอ พอกินเกาะ
ฉันกะแล้วว่าเนี่ยนี่
มีอยู่คนเดียวที่เสียงสูงขนาดนี้
แ
เออ
เนี่ยก็
ตอนซ้อมเต้นติดอะไรอีก
อืม ของมุกเต้นเยอะปะ
มันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่ามัน
แต่มันใช้ My Stand ใช่ไหม
ไม่ค่อยถนัดอะ
เพลงมุกก็แบบทำนองฮิปฮอปเหมือนกันนะ
เออ
เท่ดี
ไม่แบบ กองมันหนัก
อืม
ป๊อปแดน ฮะ
แบบเท่อะ
ครูเอียวบอกว่าแบบออกแนวแบบ เหมือนเทนตอนนั้นอะที่เป็นขาใหม่อะ
อ่าใช่ใช่ใช่ มันจะแบบเพลงมันจะแบบ groovy แบบ
ไม่ค่อยเลย
อืม
Leaning on the everlasting if I can see
คอลลาเจนมันทำอะไร
ให้ผิวตึง
ตาไม่มี
อืม
นั่นแหละ แต่กินซองเดียวก็ไม่รู้เรื่องกินเป็นปี2 ปีนู้น
กว่ามันจะ ออกผลนะ
อืม แล้วคอลลาเจนคือมันมีอยู่ในร่างกายเราใช่ไหมแบบว่าไอ้
วิตามินซีก็เป็นคอลลาเจนชนิดหนึ่ง เพราะไม่ใช่คอลลาเจนเขาเรียกสารอะไรอันคอลลาเจนนี่แหละทุกอย่าง
I believe I can
Think about every night and day. Spread my wings, fly away. I believe.
เขากลัวเรากินไม่พอเขาเลยจัดหนักเลย
ค่ะ มีค่ะถุงใหญ่มากเลย
แต่มันไม่มีขวดเลยว่ะ
ใช่ไม่มีขวดใส่
ปากกาไม่ได้หายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
น้องมุกกินไม่หมด สักพักแป๊บหมดเกลี้ยง เหรอ
จะหมดหรือเปล่าเหลือไว้กินที่12
ไม่
จริงๆนะเขาอยากกิน
ไม่
พี่
ไม่
จ่ายเต็มเลยมั้ง
พี่วีมกินอันนี้ กินเถอะ
อ๋อพี่เป็นลมอ่ะ
เอาเป็นลมอะไรตอนนี้อ่ะ
พี่เป็นลมอ่ะเรียกพี่ถามดิ
นี่มันเหมือนฟ้าผ่าเพลิน เหมือนฟ้าผ่า
เอาเหมือนอะไรดิ โอ้ไม่ถึงหรอกไร้สาระ
เอาสักคนของเบียร์พี่ออกพี่เทมนะ
นี่คืออะไร
โอ้จากไปนั้นมัน
พี่เท
อะไร
คิดถึงน้ำจิ้มลูกชิ้นมาก
โอ้
ใช่ป่ะ
ใช่
คิดถึงน้ำจิ้มลูกชิ้นเซเว่นมากอะ
แฮม เปิดลิ้นชักเช็คตลอดเลยแต่ไม่เคยมี
คิดถึงมากอ่ะ
เป็นน้ำจิ้มที่แบบ อร่อยมากกิน
เผ็ด
อะไรกินจิ้ม
หวานครบ
ใช่ ข้นด้วย
อร่อยอีกปะ
ในอีกอ่ะ
อีก
เลยได้อีก
อีก
เลยได้อีก
โหเอาไส้กรอกจิ้มนี่แบบสุดยอด
ไป
อิ่ม
พี่เจมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
โอ้เล็กน่ากลัวมากอันนี้คือขี้หนูแบบ
ใช่
ซุ
มันน่าจะใช่นะแต่มันใหญ่กว่าพี่ขี้หนูอะที่หนูมาตอนเด็กๆหรือว่าอันนี้เขาฝานแบบเฉียงๆ
อ๋อ
มันก็เลย
มันแบนๆมันเลยแบบ
ใช่มันก็เลยใหญ่ เปิดตำรา
And if I say out, you turn like that, sir. At least I didn't forget how to. I guess I didn't make it, get ready for love. 'Cause I'm a coming. I seem to got a much better stamina. But nobody
พี่ต้องว่ากินไก่มาไง
is gonna
ไม่กิน อิ่มแล้ว ไม่กินแล้ว
rain on my heart. Rain.
โอเค
Why? อ่า อ่าฮะอ๋อ อ๋อ อ้าวก็เอาวะหาให้
โอ้ยวาดเหมือนตัวเองไม่เป็นลิงเลย
อะไรนะ
ตัวเองก็ลิงเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ป่ะ
อะไรเหรอเนี่ยจะครีมเห็นไหมอ่ะ จองให้ฉันด้วยนะอันนึงนะขอบคุณ
หมดแล้วน่ะ ของน้องหมดแล้วน่ะ มีแต่คุกกี้แอนครีมเอาไหมครับ
บ้ามีมานาน่า
หมดแล้ว
ไม่หมดพี่ดูด้านขวาเปิดประตูมาเจอเลยสองอัน
หมดแล้ว
จริงๆเมื่อกี้หนูเปิดอยู่พี่บีม
พี่จองไอ้ข้างบนไว้อันหนึ่งไงของพี่อ่ะ
ไม่มันมีด้านข้างของประตู